ตอนนั้นมันเกิดความกลัวไง มันเกิดความยากลำบากขึ้น ในความรู้สึกของเรานะ ในความรู้สึกของพี่สมศรีนะ คนกลัวมากเลย แล้วก็เหมือนกับเกรง ทุกคนต้องประหยัดอ่ะ ทุกคนต้องเก็บเงินว่างั้น เราไม่รู้ว่าโควิดมันจะรักษาได้ไหม แล้วมันจะลุกลามออกไปมากไหมในประเทศไทยเรา คนก็กลัวเงินในกระเป๋าก็ไม่ขยับแล้วเก็บไว้เลย เก็บไว้เก็บไว้ แต่พี่สมศรีมันคิดต่างอ่ะ พี่สมศรีบอกว่ามันไม่ใช่ ถ้าเราเนี่ยอยู่เฉยๆแล้วเราไม่ทำอะไร โดยทีมงานของช่อง3หรือว่านี่ที่มาด้วยกันเนี่ย แพ็คถุงยังชีพมาเป็นพันๆเลยนะ แล้วใครเข้ามาช่วยมาช่วยเลย เราหาของทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนที่เขาเกิดความกลัวเนี่ย เราเข้าไปหาเขาไม่ได้ ตอนนั้นพี่สมศรีทำกิจกรรม เราไปหาใครไม่ได้ เราเรียกเขาเข้ามาหาเรา ว่าช่วยสักทีเถอะ ช่วยเอาทั้งหมดเนี้ยที่เราทำเนี่ยไปให้หมู่บ้านนั้นไปให้หมู่บ้านนี้นะคะ เพื่อให้เขาเกิดว่า
ตรงตัดเลย
ยังมีคนที่ยังคิดที่จะให้อยู่อ่ะ จริงไหม เพราะหลายคนกลัว เราไม่กลัวที่จะให้ ก็ทำสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมา ซึ่งนะคะที่ทำไปก็ได้ช่วยคนเยอะมากนะคะ ช่วยคนเยอะมากแล้วประเทศไทยเราก็โชคดี ที่ว่าโควิดมันไม่มีแล้วรอบสองแล้วก็ติดก็ไม่นาน แล้วทำไมว่ามันไม่กระทบกับธุรกิจพี่สมศรีนะคะ พี่สมศรีทำธุรกิจอาจจะเป็นสินค้าจำเป็นใช้หนึ่งนะคะ เป็นของสินค้าจำเป็นใช้และเป็นของที่เราค้าขายใน 14 จังหวัดภาคใต้ เราไม่ได้ค้าขายระดับประเทศ เป็นบริษัทเล็กๆนะคะ ที่ทำขึ้นมาเพื่อธุรกิจใน 14 จังหวัดภาคใต้ มันทำให้พื้นเพของคนใต้อาจจะมีใจกันอยู่แล้วแหละว่าเราก็ต้องช่วยกัน แล้วก็พี่สมศรีคิดว่าสิ่งต่างๆที่เราได้ทำเนี่ยมันมองไม่เห็นอะแต่มันมาเยียวยาโรงงานเราได้